แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดู แนว
ในหลวงโอ้ท่านทำนาให้ดูเลย แสดงว่าท่านมีวิสัยทัศน์ไกลมาก ว่าโลกอนาคตนี่มันจะขาด ขาดอาหาร ท่านต้องมาวางรากฐาน พวกเราก็เลย ทำตามท่านจริงๆเลยค่ะ เป็นข้าวเตี้ยพันธุ์ ทับทิมอะไรครับบอกทับทิมชุมแพท่าน เป็นของสิกขมาศ เป็นหญิง ข้าวไม่ใช่สินค้า เพราะฉะนั้น เราหนึ่ง เราจะต้องกินเองแล้วก็เหลือ เจือจานแบ่งปัน ให้คนข้างนอก ได้ทาน และที่แน่ๆก็คือได้ทานสิ่งที่ไม่มีสารปนเปื้อน อันนี้เป็น สิ่งที่ภูมิใจของชาวนาที่นี่ค่ะ
ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
โห มหาชนกมันไม่เห็นฝั่งแต่ชาวนาก็ยังเห็นฝั่งมั่งนะท่านครับ เพราะว่า อย่างมหาชนกนี่ไม่ไม่เห็นฝั่งเห็นฝาแต่ชาวนาก็แหวกว่ายไปเหมือนกันแหละไม่รู้จะแรงหรือไม่แรงนะคะพูดถึงในหลวงนะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ร้องไห้เมื่อนั้น แล้วก็แต่ก็ดีใจค่ะ ที่เราได้ ได้ทำอะไร เพื่อตอบแทน เอ่อตอบแทนคุณท่านแล้วก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง เพราะว่า ยิ่งยิ่งเห็น อันนี้ คนทุกคนพากันมาเสียสละ มาแจกอาหารแล้วก็มาก้มลงเก็บขยะเอ่อทั้งสนามหลวงกลายเป็นสาธารณโภคีหมดแล้วก็ทุกคนก็คือ ยินดีที่จะให้อะค่ะ ยินดีที่จะให้จะแบ่งปันจะช่วยเหลือกันนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งภูมิใจกับเยาวชนค่ะ ที่มาเดิน เอ่อมาเก็บขยะค่ะ เก็บขยะกันเยอะมากแล้วก็ยืนเฝ้าถังขยะจนวันนั้นโยมก็ไปขอถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูปหน่อยนะแม่ไม่เคยเห็นเยาวชนมาก้มลงเก็บขยะมายืนเฝ้าถังขยะแม่ไม่เคยเห็น โมทนาสาธุขอถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs> ก็ไปถ่ายรูปเขา <laughs> แล้วตำรวจทหารก็ดีนะท่านมาช่วย <laughs> ตำรวจทหารก็ ก็มาช่วยหามหม้อหามแล้วก็ช่วยแจกเดินแจกตามแถวอะค่ะโอ้ดี ก็เลยตอนนั้นโยมก็ นึกขึ้นได้ก็มีสมุนไพรที่ต้มตอนงานเจอะค่ะ เป็นพวกกระเจี๊ยบพวกมะตูมเนี่ยค่ะ แล้วโยมก็เอาไปมีกระเจี๊ยบมะตูมแล้วก็ แล้วก็เก๊กฮวย โยมก็ โยมก็เอาไป ต้ม ก็บอกเขาว่าอ่าอันนี้ต้มตอนเช้าแตกตอนบ่ายนะคะไม่มีสารกันเสียใดๆเลยพี่น้องมา มากินกันแล้ว <laughs> ชื่นชมมากโยมต้มแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยค่ะ เฮ้ยมันมีความปิติ ปลื้มใจถึง ถึงยังไงก็ มันนึกถึง นึกถึงราชกรณียกิจที่ในหลวงท่าน ท่าน ทรงงานนะคะ เราว่าแค่นี้เราไม่เหนื่อยหรอกท่านเหนื่อยกว่าเราตั้งเยอะแยะ แต่ดู ดูที่เขาฉายให้ดูแล้วก็โอ้ เรา เราก็เลยมีตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่เหนื่อย พร้อมที่จะให้ที่จะเสียสละ
เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้
ก็ถ้าถามว่าเมื่อยไหมก็เมื่อยก็เมื่อยอยู่นะคะท่าน แต่ว่าทีนี้บอกว่าไอ้ข้าวนี้ก็สำคัญนะท่านก็เลยว่าเออเรา คือเมื่อยเมื่อยทำไปมันก็ หายเมื่อยไปในตัวท่านเมื่อยบ้าง <laughs> ไอ้เมื่อยบ้างอะท่านมันก็คือทำได้เราก็ทำเนี้ยท่าน ว่าทางนี้ก็หนักค่ะข้าวก็เร่งค่ะท่าน ท่านสนามหลวงทำคือเป็นหลักก็คือ ทำส้มตำอะท่านคลุกอะค่ะ ไม่ได้ตำอะท่านใช้คลุกเอาค่ะเพราะว่าตำนี้ไม่ทันค่ะ ค่ะก็ใช้คลุกส้มตำ
ใช้กะละมังอะ
ใช้กะละมังสแตนเลสก็ใหญ่พอสมควรนะท่านก็ใช้คลุกเอาค่ะคลุกกะละมังหนึ่งก็จะได้ สองถาดถึงสามถาดท่านก็ดูคนกินว่าถ้าคนมาเยอะเนี่ยเราก็จะคลุกให้ได้สามถาดอะท่านเพราะว่า จะแบ่งเป็นสองจุดแจกค่ะเพราะคนมาเยอะแล้วก็คนหิวอะท่านแล้วเหนื่อยเพราะว่าไปกราบพระบรมศพกว่าจะออกมานี่ ที่ถามคนไปกราบนะคะถ้าเข้าตีสี่กว่าจะออกมาก็เก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงอะท่านเพราะยังไม่ได้ทานอะไรนะคะเราหยุดช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะท่านบางคนคือเขาเหนื่อยเขา เขามายืนหน้าร้านเราอ่ะท่านแล้วเขาก็จะมาเกาะโต๊ะเราเราก็ไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือได้ไหมคะมีอะไรหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาหิวข้าวเขาจะเป็นลมเงี้ยท่านเขาบอกขอข้าวกิน <laughs> เราก็ไปตักให้ท่านใจเราก็อยากแจกค่ะแต่ว่ากติกาของที่สนามหลวงนี่เขาต้องแจกเป็นเวลาท่านเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะได้มีเวลาทำความสะอาดตรงถนนด้วยอะค่ะท่านค่ะคือคือน่าสงสารมากค่ะท่านคือไปเห็นแล้วคือเราจิตเราต้องการจะให้ให้อะท่านคือ คือมีคนที่เขาหิวนะท่านเขามาช่วงช่วงบ่ายค่ะผู้ชายเขามานะคะก็บอกว่าอะไรก็หมดท่านสุดท้ายเหลือแต่ส้มตำข้าวก็หมดอะไรก็หมดบอกว่าส้มตำก็คลุกออกมาทีนี้หลวงเอ่อลุงยิ้มอะค่ะทีมหมอหมอเขียวอะค่ะทีมหมอเขียวน่ะ ดิฉันก็ถามว่าลุงเหลืออีกไหมเส้นมะละกอลุงบอกว่าเหลืออีกกะละมังนึงบอกว่าเอามาเลยเดี๋ยวซึ่งบุญคุกอะท่านเขาก็พอหน้าร้านท่านบอกว่าหยุดแจกค่ะอาหารหมดแล้วเขาก็ชะงักนะท่านตาเขาก็มองแบบเหมือนมีความหวังแต่เขาหมดหวังแล้วเนี่ยท่านทีนี้พอดิฉันถามลุงยิ้มดิฉันก็เลยยกมือขึ้นบอกว่าเดี๋ยวเหลืออีกเหลืออีกกะละมังนึงอยู่นะคะบอกเราก่อนเขาก็ตบมือเชียร์ใหญ่กันนะ <laughs> คนที่เข้าแถวรออาหารนะคะคือคนนึงตบมือคนนึงก็ตบมือตบมือเชียร์ท่านก็คุกคุกพอออกไปนะท่าน ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้ ค่ะพอพอปรบมือเชียร์ก็เลยเสร็จก็ยกไปหน้าหน้าร้านค่ะท่านก็แจกไปแจกไปพอหมดนะท่านหมดมีผู้ชายคนนึงนะที่พี่เขาเล่าให้ฟังหน้าร้านน่ะ บอกว่ามันหมดแล้วค่ะเหลือแต่น้ำบอกว่าเหลือแต่น้ำผมก็เอาครับว่างั้นนะท่าน <laughs> คือคิดแล้วคือน่าสงสารนะท่านเขามาหิวหิวนะคะแล้วก็ แล้วก็มีคนนึงค่ะเขามาเขาบอกไปเข้าห้องน้ำ ห้องส้วมรถนะท่านเขาบอกว่าส้วมเขาก็บอกส้วมเต็มเขาก็เลยตั้งใจเออมากินส้มตำกองทัพธรรมกันพอมาถึงอีกส้มตำก็หมดพอดีนะเขาบอกว่าเขาแทบอยากร้องไห้เลยนะท่านเขาบอกว่า คือว่า ค่ะท่านรอตั้งนานว่างั้นอ่ะท่านเข้าห้องน้ำส้วมก็เต็มนี่ท่านคือน่าเห็นใจอ่ะท่านดิฉันก็เลยว่าเออถ้าเป็นไปได้ท่านคือ คือใจอยากแจกไม่หยุดอ่ะท่านเพราะบางทีร้านอื่นเขาเขาปิดค่ะเพราะว่าร้านอื่นนี้ถ้าเขาหมดเขาก็หยุดแจกนี่ท่านแต่ของพวกเรานี้คือแจกไปเรื่อยอ่ะท่านตามเวลาที่เขากำหนดพวกเราหมดแค่เวลาค่ะแต่ว่าอาหารเราไม่หมดอย่างเงี้ยท่านบางทีเราก็ต้องเคารพ ค่ะเคารพกติกาด้วยค่ะท่านค่ะ คือเหมือนในหลวงพระองค์ท่านนะคะดิฉันว่าทำไว้เยอะนะคะแล้วก็อย่างพ่อท่านนี้บอกว่าพวกเราแจกเป็นแบบสาธารณโภคีฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะท่านดิฉันก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะท่านแต่พอมามาถึงรอบนี้แล้วเป็นรอบที่ คือใครเข้ามาก็ได้จิตคือมีแจกฟรีหมดอะท่านแล้วก็รอบนอกเขายังประกาศด้วยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้ขายของไม่ให้อะไรคือบริเวณสนามหลวงและข้างนอกนั้นจะมีแต่แจกฟรีทั้งนั้นนะท่าน ค่ะเห็นพี่ซึ้งดินบอกว่าแจกฟรีจนถึงหน้าฉลากกินแบ่งแล้วก็ไปจะถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยว่างั้นนะท่านตอนเย็นๆนะคะ ค่ะเขาบอกว่ามีคนมาแจกเหมือนกันค่ะท่านก็คิดว่าคงเป็นแรงพลังที่จิตใจคนที่รักในหลวงค่ะท่านแล้วท่านเป็นคนเสียสละก็แล้วก็คนมาก็มาด้วยความรัก ของในหลวงเนี่ยท่านแล้วแล้วพวกเรานี่ก็มีแรงจากที่พ่อครูได้สอนมาแล้วก็ให้เป็นผู้ให้ให้เต็มใจเนี่ยท่านก็เลยทำส้มตำนี่คือถาดต่อถาดเราเราเต็มใจอ่ะท่านคือว่า แขกมานี่ก็เป็นแขกของเหมือนแขกของในหลวงอ่ะท่านแขกที่มาด้วยความจริงใจถึงเขาจะมาจากต่างจังหวัดบางคนต้องมารอเป็น ตีสองตีอะไรเงี้ยนะคะท่านที่ถามบางคนนะนะคะค่ะ ก็มาตีสี่อะไรเงี้ยคือเขามา แล้วก็มาแล้วก็มายืนนะท่านที่ถามส่วนมากจะหกชั่วโมงนะคะแปดชั่วโมงก็มีท่านกว่าจะกราบเสร็จกว่าจะได้ออกมานะคะต้องใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ ใช้ความอดทนมากท่านแต่ที่ถามทุกคนก็ไม่ส่วนมากไม่ค่อยบ่นท่านเพราะบอกว่าเขาบอกมามาด้วยใจรักในหลวงแล้วก็เขาบอกว่าเป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้มีโอกาสมางี้เพราะว่าบางคนเขาบอกเขาไม่ได้เคยเข้าวังเลยแล้วก็เป็นครั้งนี้ในชีวิตเขาที่เขาได้เข้าวังอย่างเงี้ยท่านที่ถามนะคะ
ก็ก่อนที่จะแจกหน้าร้านค่ะ พวกเราก็ดิฉันไปตั้งแต่วันแรกวันที่สี่อะค่ะ วันที่สี่เนี่ย ผู้ชายของเราบ้านลาดนะคะมีผู้ชายแค่สองคนนะคะ ก็คือพ่อใหญ่สมพงษ์กับพ่อใหญ่สง่านะคะดังนั้นคนสาวๆก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดิฉันก็รู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่ก็เลยมีแรงเยอะก็ยกหม้อข้าวขึ้นรถนะคะ ยกหม้อข้าวขึ้นรถยกไอ้ข้าวโพดอะไรเนี่ยค่ะขึ้นรถก่อนนะคะเพราะมีแรงเยอะกว่าแล้วจากนั้นวันแรกเนี่ยน้ำมันก็ยังไม่สมบูรณ์ค่ะก็ต้องไปหิ้วน้ำนะคะตรงแท้งนะคะแล้วก็ข้ามข้ามถนนมาแล้วก็มาให้บริการแผนกหุงข้าวอะไรต่างๆนะคะ จากนั้นก็ มาแจกอาหาร แจกอาหารหน้าร้าน ก็ตอนแรกก็อยู่แผนก แจกข้าวกล้องอะค่ะข้าวกล้องกับผัดผักบุ้งอะไรเนี่ยค่ะ ก็โอเคอยู่ก็คนก็มารับบริการเยอะอยู่นะคะ ก็จะเห็น เห็นความมีน้ำใจของคนนะคะที่ว่าเด็กนักเรียนนะคะ เขาก็มาทานของเรานะคะเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนมาเลยค่ะ สองสามคนพอทานเสร็จแล้ว เราก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากจะเอาไปแจกเพื่อนก็ได้นะคะเขาก็เลย ขอเอา เอาถาดนะคะแล้วเราก็ใส่ข้าวให้เขานะคะเขาก็ไปแจกให้นะคะ ก็คือความมีน้ำใจของคนไทยเนี่ยยังมีอยู่ นะคะ จากนั้นก็ ย้ายแผนกไปแจกข้าวเหนียวส้มตำนะคะ ข้าวเหนียวก็ร้อนนะคะ ข้าวเหนียวก็ร้อนแต่นี่ด้านหลังเขาบอกว่า กระทงเราไม่ค่อยพอนะคะให้เอาข้าวเหนียวน่ะวางไว้ข้างล่างเอ้ยเอาเอาส้มตำวางไว้ข้างล่างเอาข้าวเหนียววางไว้ข้างบนนะคะ ทีนี้พอเราใส่เข้าไปเนี่ยบางคนว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะเราก็เลยต้องต้องก่อนที่เราจะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปในส้มตำเขานะต้องขออนุญาตก่อนนะคะเออขอเอาข้าวเหนียวใส่ใส่ในกระทงส้มตำได้ไหมคะเนี่ยก็เขาบางคนเขาโอเคได้บางคนเขาไม่ได้เขาบอกว่าเออแยกต่างหากเราก็ต้องแยกต่างหากให้เขานะคะ ในส่วนนั้นนะคะบางคนก็มาขอมากขอน้อยนะคะ บางคนก็มาขอมากเราก็ให้ค่ะจะขอมากขอน้อยเราก็ให้หมดนะคะ ก็มีคนมาสะกิดว่านี่ พี่จูอย่าให้เขามากนะอย่างเงี้ยก็น่าสงสารเขานะคะ เพราะแต่ละคนนี้เขาก็หิวโหยกันมานะคะบางคนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามาแค่คนเดียวแต่เขาต้องไปเผื่อญาติพี่น้องของเขาอีกนะคะ ในส่วนนี้ดิฉันก็เลยไม่เคยปฏิเสธใครว่าเออจะขอมากขอน้อยเนี่ยดิฉันให้ตลอดเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่ว่าแล้วเราก็ต้อง มันก็มีหลากหลายค่ะภาษาที่เกิดจากหน้าร้านนะคะเพราะแต่แรกเนี่ยดิฉันก็ เขาก็ไม่มีประชาสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะดิฉันก็จะตะโกนนะคะว่าเออ มีข้าวข้าวเหนียวส้มตำไหมคะอะไรเนี่ยเขาก็มีคนมาสะกิดนี่อย่าตะโกนนะคะ ไม่ดีค่ะ <laughs> อย่าตะโกนค่ะเออมัน มันต้มข้าวโพดต้มอ่ะอย่าตะโกนไม่ให้ตะโกนแล้วบางทีเนี่ยดิฉันก็ยกกับข้าวนะคะ ตักขึ้นมาใส่ทัพพีไว้นะคะเขาอย่าทำอย่างนี้นะไม่ดีค่ะไม่บอกค่ะนี่คือภาษาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะนี่งานพระพระบรมนะอย่าตะโกนต้องทำเออท่าทางสุภาพเรียบร้อย ค่ะให้ให้เราเป็นชาววังค่ะ เอออย่างนี้เราก็ มันก็ดีค่ะมันก็ เกิดปุ๊บเราก็อ่านอ่านใจให้ทันนะคะว่าเออถูกต้องถูกต้องขอบคุณเขาไว้ตลอดเวลานะคะทีนี้ ทางนี้ก็บอกว่า ให้เราอะไหว้ผู้รับนะคะ ไหว้ผู้รับนะคะดิฉันว่าจากไปปุ๊บนะคะดิฉันก็ต้องไหว้ไหว้ผู้รับนะคะ ทีนี้เราก็ต้องทำใจให้ทันนะคะว่าเออถึงเขาจะช้าไปหน่อยนะคะแต่เราต้องไหว้ก่อนนะคะไหว้ผู้รับก่อน อ่า ไหว้หมดนะคะ ดิฉันมีเวลาดิฉันไหว้หมดเลยค่ะเพราะว่าถึงช้านิดช้าหน่อยเราก็ต้องสืบสานวัฒนธรรมไทยไว้นะคะเพราะตอนแรกๆนะคะ เออวันต้นๆนะคะ ก็ดิฉันจะไหว้แล้วขอบคุณนะคะ เออคนก็ยังยังเฉยๆอยู่นะคะแต่รอบท้ายๆนะคะเข้าวันที่สิบกว่าเนี่ยค่ะคนก็เริ่ม เริ่มกล่าวขอบคุณแล้วเพราะตอนแรกเนี่ยไม่มีคำว่าขอบคุณเลยนะคะถึงแม้เราจะแจกเท่าไหร่ค่ะเขาก็เฉยๆเฉยๆเขาผ่านไปผ่านไปแต่พอวันท้ายๆนะคะพอเราไหว้ขอบคุณเขา มันจิตวิญญาณของของความเป็นไทยค่ะได้กลับคืนมาว่าเออผู้ผู้รับเขาก็ว่าเขาก็ขอบคุณเราเราก็ขอบคุณเขาที่เขามารับรับผลที่เราสร้างกุศลอันนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะดีใจอย่างมากมากที่เราได้ทำงานนี้นะคะ เพื่อตอบแทนของในหลวงที่ท่านได้ทำงาน ให้ท่าน ทำงานภารกิจของท่านมากมายก่ายกองแล้วทำให้พวกไทยของเราคนไทยเนี่ยได้มามีชีวิตอยู่ที่มันสุขสบายอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
เรื่องเรื่องอาหารนี่สำคัญนะคะเขาจะมาตรวจเราอ่ะท่านเป็นช่วงๆนะคะ เอออย่างสองสามวันเนี่ยเขาจะมาเอาไปตรวจทีนึงอ่ะท่านแต่ว่ามาดูแลความสะอาดเนี่ยเขาจะมาทุกวันเลยนะคะท่านบอกว่ามาจากสาธารณสุขบ้างแล้วก็อะไรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาท่านเขาก็จะเอาอาหารเราไปตรวจอย่างส้มตำนี่เขาก็จะเอาไปสามขีดอะท่านว่าผ่านไม่ผ่านนี่ประมาณสองสามวันเขาก็จะมาบอกเราเงี้ยค่ะเขาก็เอาไปตรวจแล้วก็เขาจะเน้นความเรื่องความสะอาดมากอะท่านไม่ว่าจะเป็นน้ำไอ้ที่ที่เราราดกับพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเราจะเก็บแล้วก็ยกไปเทเทตามร่องอีกฝั่งตรงข้ามถนนอีกข้างหนึ่งของข้างในสนามหลวงอะค่ะท่านค่ะก็รู้สึกว่า ต่างฝ่ายนี่เอาภาระกันดีมากเลยนะคะท่านที่เห็นเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขความสะอาดความปลอดภัยของผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยท่านเขาทำด้วยใจจริงๆค่ะท่านเพราะว่าอย่างเขามาหาพวกเรานี่เขาก็ถามว่าผักนี่ล้างยังไงล่ะคะที่มาประกอบอาหารที่ดิฉันเห็นนะคะท่านก็บอกว่าเราก็มีล้างที่นี่บ้างแล้วก็ล้างเท่าที่เราล้างได้นะคะประมาณสามน้ำถึงสี่น้ำเงี้ย เราก็ล้างโดยแช่น้ำเกลือแล้วก็น้ำซาวข้าวบางส่วนเราก็ล้างมาจากวัดจากวัดเราด้วยอย่างเงี้ยท่านคือเราบอกว่ามาอยู่นี่น้ำเราก็ต้องใช้อย่างประหยัดนะคะพวกเราก็ล้างที่พวกเราทำได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะเขาก็บอกว่าก็ก็โอเคค่ะเขาบอกว่าก็ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะท่านกับเราไปตรงนั้นมีความอบอุ่นแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะท่านอย่างตำรวจทหารนี่ก็สามารถ ต้องการอะไรอยากกินอะไรเขาก็สามารถมาขอเราได้อะไรได้นี่คือไม่ตะขิดตะขวงกับท่านเขาก็เดินมาเขาก็บอกตรงๆอยากได้อะไรอย่างเงี้ยท่าน ค่ะมันเนียนมันเหมือนแบบ ค่ะมาช่วยแจกท่านอย่างในร้อยจปลในทหารแล้วก็จิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะท่านค่ะคนไหนว่างอย่างอาม่าแก่ๆคนนึงเข้ามากินข้าวต้มกับเราเสร็จอะท่านก็อายุก็มากนะคะน่าจะเกือบเก้าสิบนะคะท่านพูดก็คือคือบอกว่ามาด้วยคือบอกว่ารักในหลวงมากแล้วก็บอกว่ามีอะไรให้ม่าทำไหมม่ากินข้าวเสร็จแล้วนี่ม่าต้องการทำงานแล้วว่างั้นนะท่านก็พูดจีนๆหน่อยนะคะเราก็บอกให้ก็เลยว่าเอออยากทำจริงก็ให้ช่วยเด็ดกะเพราอะท่านค่ะก็ช่วยเด็ดกะเพราม่าก็มีความสุขมากบอกว่าถ้าไม่นั่นน่ะม่าจะมาทุกวันและจะมาช่วยทุกวันอย่างเงี้ยค่ะท่านค่ะก็น่าประทับใจมากค่ะท่านค่ะไม่ไม่ไม่แยกอายุไม่แยกวัยนะท่านเด็กเล็กเด็กน้อยเข้าไปเขาก็ทานอาหารพวกเราได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะที่มองเห็นนะคะก็รู้สึกว่างานนี้คนไทยนี้รักกันมากขึ้นคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะท่านเพราะว่ารู้สึกดูในนั้นถ้ามีความระเบียบเรียบร้อยมีความมาด้วยความรักแล้วก็ไม่ คือไม่ไม่เรื่องมากอะท่านแต่ละคนอย่างพวกเรานี้ก็เห็นพัฒนาขึ้นเยอะนะคะให้ทำอะไรให้ย้ายอะไรไปนี่ก็อาจจะมีบ่นบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ทำกันไปด้วยดีท่านก็มาลงตัวสองวันสุดท้ายอะท่าน <laughs> คือไม่ต้องย้ายแล้วนะคะคือลงตัวแล้วสิบห้าวันนี้ก็
ประจำมา
วันที่สิบสามก็ท่านก็ลงตัวค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านงานนิรันดร์